สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องอร่อย Kookrua ชวนทำเมนูแกงเห็ดสามอย่าง เรามาดูวิธีทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาตำเครื่องแกงกันค่ะ ใส่ตะไคร้ซอยค่ะ พริกกะเหรี่ยงค่ะ หอมแดงค่ะ โขลกให้ละเอียดพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำคั้นจากใบย่านางค่ะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะ ใส่เครื่องแกงที่โขลกไว้เมื่อสักครู่ค่ะ เมื่อน้ำเดือดเครื่องแกงส่งกลิ่นหอมแล้ว จากนั้นปรุงรสเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ ได้รสชาติตามชอบแล้ว จากนั้นใส่เห็ดออรินจิค่ะ เห็ดชิเมจิค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ รอสักครู่หนึ่งจากนั้นใส่เห็ดฟางค่ะ คนให้เห็ดจมน้ำแกงดีค่ะ จากนั้นรอจนกระทั่งน้ำเดือด เห็ดเริ่มสุกดีค่ะ จากนั้นใส่ใบชะอมค่ะ ตามด้วยพริกโดดพริกกะเหรี่ยงค่ะ คนให้เครื่องจมน้ำแกงค่ะ ขณะแกงหากมีฟองให้ช้อนฟองออกค่ะ จากนั้นใส่ใบแมงลักได้เลยค่ะ คนเล็กน้อยให้ใบแมงลักโดนน้ำแกงนะคะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ แกงเห็ดสามอย่างค่ะ ฝากติดตามช่องอร่อย Kookrua ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ